จ้าเอ๋จ้าเอ๋ กลางป่ามันเลยอีหลามันเจือนลูกมันเจือน สวัสดีค่ะ พูดอะไร <laughs> พ่อบอกว่าอยามามันชื้นปะลูก
สวัสดีค่ะ นี่นี่ นี่นี่นี่
พี่หลอดพ่อแห้งหมดลูก
ทั้งดีใจทั้งเขินทั้งดีใจทั้งเขิน ดอกไม้บานสะพรังค่ะ อีหลาหาลูกแก้วพ่อพอยังหาลูกแก้วอยู่ค่ะตอนนี้ จะเริ่มไปรถแล้ว
มันเป็นคอนเทนต์นะครับ
เมื่อเอารวดแบบนี้ มึงนั่งยังไง
จริงครับเหมือนกี่ตมจริง
นะคะ อ่าหลายคนถามมาซื้อยังไงนะมามีจะอธิบายให้ฟังนะคะ เข้าไปลิงก์ที่ที่ปักหมุดไว้ได้พี่น้องแตะเข้าไปเลยค่ะ ใช้นิ้ว นิ้วชี้ของเราแตะเข้าไปในลิงก์นะคะ ก็จะขึ้นเบอร์บัญชีกสิกรไทยนะคะ กสิกรไทย หจกเสียงวิหกนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับลูกชาวนานะคะ ห้ามส่งไปที่เพจลูกชาวนานะคะ ผิดเพจเด้อไลฟ์นี้ไลฟ์วัน ค่ะไลฟ์นี้วันที่เก้านะคะ เป็นเพจของหมอลำเสียงวิหกนะคะ เป็นเพจของหมอลำเสียงวิหกเพจเดียวเท่านั้นได้อพี่น้อง เพจหมอลำเสียงวิหกลำเรื่องต่อกร เรื่องอะไร <laughs> เต้นละพอ <laughs> สี่ตัว มาหับลูกกระหาว หับลูกกระหาวใส่ฝนฟังว่าอายดูอายดูพ่อจ๋าสิ นี่หาวหาวแล้วนี่เขาเรียกว่าหาวเด้
ไม่ใช่เอ๋
เราขอเขาเดินทางมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนั้นเข้าไม่ได้น้ำท่วม ฝนตกค่ะพี่น้อง นี่คือบ้านของผู้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีสำหรับน้องอายที่ให้ พื้นที่นะคะ มักเมา รอในกลุ่มขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มสิบพลาดเด้เห็นความสามารถอีลาน้อยนะคะ ไปแล้วพี่น้อง มีกล่องพร้อมเออนั่นอ่า ไปแลบลิ้นใส่กล่องเพิ่นละ เนี่ย
กล้องไฟ
คักแน่ เออเออเออ เห็นลูกกระหาว ว่าแต่ลูกก็เต้นอยู่ข้างหลังรถโอ้ยพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวมันไม่สิไปซ่วงเมือง ป้าได้หอดหน่อไม้หน่อไม้ใหญ่คุณหน่อไม้ใหญ่บ้านอีลานะคะหน่อไม้ใหญ่พี่แม็กถือไปแล้ว พ่อกับลูกพ่อพ่อกันอ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นขึ้นเลยก่อนจึ้งจึ้ง
ได้ตัวเดียวเพียงนี้เพียง
โอ้ยเพลง เฮ้ย เออป้าจะมายมจะมาขีดินยมเม่ม จึ๊บจึ๊บ นะคะคุณพ่อคุณลูกขึ้นรถแล้วค่ะ นี่โอ้ยหาวใส่กันเลยพี่
อึ๊บไป
ตรวจโทษดอก
อาลุงแม่ขึ้นจอดรถให้เข้าไก่จะลุก คนหน่อยนะใครนี่
นะยี่สิบหกจ้ะ
นี่สิบหก พอมาแล้วเบาเวินหลุด ซึบ
กันหนัก
กันน้ำได้ลูกแต่ว่าพอหายจุ่ม <laughs> มันกับกันในพ่อประมาณไหมลูก ห่างคือเจ้า
เอา บอกมึงก็มีน้ำก็บอก
หรือว่านุ่งยางดีกว่า